สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับร้านตุลมอเตอร์ไบค์นะครับผมมีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้นะ เป็นเจ้า Honda CRF นะครับผม สองร้อยห้าสิบ แอล นะฮะ สีนะครับจะว่า limited ก็ว่าได้ครับสีสวยมากสีดำดุนะครับผมคันนี้นะ สภาพสวยมากไมล์พันต้นๆนะฮะ โช้คหน้าหลังนะครับ จัดการไปเรียบร้อยแล้วฮะนะฮะ โช้คหน้าหลังเนี่ยต่อเติมให้แล้วครับผมสภาพสวยๆเลยนะฮะ คันนี้นะรถนะครับรถมือเดียวนะครับไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าสภาพเหมือนมือหนึ่งใหม่ๆเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมพามาดูนะฮะ คันนี้นะผมบอกเลยอย่าช้าห้ามพลาดเด็ดขาดคันนี้นะฮะปลอกแฮนด์เดิมนะฮะ มือเบรกเดิมนะครับนะฮะ ชุดสีอ่า ไถคันเร่งกระปุกน้ำมันสภาพสวยๆนะฮะเห็นไหมเอ่ยสภาพสวยๆนะฮะ ชุดสีนะครับสภาพสวยๆนะฮะ ไฟเลี้ยวเดิมนะฮะไม่มีรอยล้มนะฮะเห็นไหมครับไม่มีรอยล้มนะฮะสติ๊กเกอร์ Honda อยู่ครบนะฮะบังโคลนสวยๆนะฮะ คันนี้นะสภาพสวยกริบ หัวน็อตเดิมนะฮะหัวน็อตมาร์กเดิมยังอยู่ครบเลยฮะเห็นไหมฮะ สภาพสวยๆนะฮะ เห็นไหมฮะสภาพนะฮะ หาอยู่ในห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับยางนะฮะตอกเต็มนะครับไม่แตกลายงานนะครับโช้คนะครับสภาพสวยๆนะครับไม่มีรอยล้มนะฮะ นะฮะโช้คนะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะฮะคันนี้นะ คันนี้นะโช้คหน้านะครับต่อมาให้แล้วฮะ สองนิ้วนะฮะสภาพจัดทรงมาหล่อมากคันนี้นะผมบอกเลยสภาพสวยๆนะครับลูกค้าเนี่ยอ่าไม่ไปทำเพิ่มนะครับสภาพสวยๆเลยฮะ คันนี้นะฮะชุดสีฝั่งขวานะครับสติกเกอร์เงาวับวิบวับสภาพสวยมากเห็นไหมฮะ ใหม่กริบนะฮะตำหนิไม่มีเลยฮะผมบอกเลยแทบไม่มีเลยฮะ รถน่ะไม่เคยลุยแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสภาพถังสวยๆนะฮะ เห็นไหมฮะ ไปดูฝั่งนี้ไหมครับ ชุดห้องเครื่องนะครับฝั่งคลัตช์นะฮะน็อตเนี่ยไม่เคยขยับเลยฮะลองดูได้นะฮะไม่เคยขยับเลยนะฮะสภาพสวยๆเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ สภาพสวยๆนะเห็นไหมฮะ นะฮะ มาร์กเดิมยังอยู่ครบเลยฮะเห็นไหมฮะ มาร์กเดิมยังอยู่ครบเลยฮะ สภาพ สวยกริบสวยกริบผมบอกสวยกริบ เฟรมเนี่ยเห็นไหมฮะสภาพสวยๆนะฮะชุดสีเป็นไงครับ สวยมาก นะฮะ ที่พักเท้านะครับเดิมๆนะฮะเดิมๆนะครับ นะฮะ น็อตเดิมนะครับ เห็นไหมฮะ น้ำมันเบรกหนังนะครับเห็นไหมมาร์กเดิมยังอยู่เห็นไหมฮะสภาพสวยกริบนะฮะ ผมบอกเลยที่พักเท้าคนซ้อนนะครับสภาพสวยๆนะครับชุดสีสวยมาก คันนี้นะ สวยกริบ ดำดุจริงๆผมบอกเลยคันนี้นะฮะ ยูแท็กนะครับสภาพสวยครับต่อตัวยกโช้คมานะครับสูงประมาณนิ้วครึ่งสองนิ้วนะตัวนี้นะ สภาพสวยมากจัดทรงมาเรียบร้อยครับ นะฮะเห็นไหมฮะ โช้คนะฮะสภาพสวยกริบเห็นไหมสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะเห็นไหมฮะ สวยมาก ตัวนี้เห็นไหมฮะ สภาพสวยๆเห็นไหมฮะ อ่าสวยมากนี่ mark เดิมนะฮะเห็นไหมฮะนี่ฮะ mark เดิมนะฮะ จานเบรกหนาเตอะเลยฮะหนาหนาเลยครับ ผ้าเบรกเต็มนะฮะ บอกเลยยางเต็มนะฮะไม่แตกลายงานนะครับ บอกสภาพสวยเลยครับสภาพนี้หายากมากๆนะฮะ ท้ายเดิมนะครับสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดยังอยู่เห็นไหมฮะสติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยฮะ บ่งบอกได้ว่าถึงความสดจริงๆครับคันนี้นะ สภาพสวยนะฮะ ไฟเลี้ยวเดิมนะฮะซ้ายขวาไฟเลี้ยวเดิมนะฮะ สภาพสวยๆไฟท้ายเดิมนะฮะ สภาพนี้โหหายากมากผมบอกเลยนะฮะ สติ๊กเกอร์นะครับท้ายเดิมนะครับผมสภาพสวยๆนะฮะ สวยกริบสวยกริบผมบอกเลย นะฮะ ยางนะครับดอกเต็มนะฮะ เห็นไหมฮะสเตอร์สวยๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะฮะเดิมๆนะครับ บางคนนะครับที่อ่าที่บางโซ่สภาพสวยๆนะฮะเห็นไหมเอ่ย นะฮะ ชุดสีฝั่งซ้ายบ้างครับสภาพสวยมากผมบอกเลยนะฮะ นะฮะ เบาะเดิมนะครับไม่ขาดนะครับผมไม่เป็นรูนะฮะ สภาพสวยๆเลยนะฮะ นะฮะคันนี้นะสวยกริบบอกเลยใหม่เหมือนออกห้างนะฮะ ใหม่ออกห้างนะฮะดูโช้คนะฮะ ฝั่งนี้บ้างสวยไหมฮะ สวยมากผมบอกเลยตัวนี้นะ นะสภาพสวยมากเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ บาร์โค้ดเครื่องยังอยู่เห็นไหมฮะยังอยู่ครบนะฮะสภาพสวยมาก ผมบอกเลย mark เดิมอยู่ครบนะครับทุกจุดนะฮะ น็อตเครื่องห้องเครื่องสวยๆผมบอกเลยสวยมากสวยจริงๆชุดสีฝั่งซ้ายนะครับ สวยเลยฮะ เป็นไงฮะโช้คนะฮะไม่รั่วไม่ซึมนะครับสภาพสวยๆนะฮะ สภาพสวยๆไม่รั่วไม่ซึมนะฮะ นะฮะ รถเดิมนะครับนะฮะ กระจกเดิมนะครับ นะฮะ ใครหาอยู่เนี่ยผมบอกเลยไม่ควรพลาดเด็ดขาด สภาพนี้หาไม่ได้แล้วผมบอกเลย พันกว่าโลเนี่ย ถ้าสภาพนี้ใหม่เหมือนออกห้างจริงๆนะฮะ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับว่าคันนี้ เป็นยังไงบ้างระบบไฟนะฮะ คันนี้สวยมากกุญแจสองดอกชิปยังอยู่ครบนะฮะ เห็นไหมเอ่ย ชิปยังอยู่ครบนะครับ คันนี้นะฮะไมล์นะฮะ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เท่านั้นเองนะครับผมคันนี้นะ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก เท่านั้นเองนะครับคันนี้นะ ระบบไฟนะฮะไฟผ่าหมากติดครบนะครับ เห็นไหมฮะ ติดครบนะครับไฟมาติดครบนะฮะ คันนี้นะ แต่ดังฟังชัดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายนะฮะ ติดนะฮะ ฮะ ไฟเลี้ยวขวาบ้างครับ ติดนะฮะ ติดนะฮะ เดี๋ยวผมพาฟังเสียงเครื่องครับ คันนี้บอกเลย เดิมๆ นิ่มๆ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดแน่นอนครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะฮะ คันนี้นะ เดินเรียบๆนะฮะ นิ่มๆเลยฮะ คันนี้นะ บาร์โค้ดอยู่ครบก็การันตีได้แล้วครับว่ารถใหม่จริงๆฮะ <laughs> บอกเลย นะฮะ แล้วดำดุมากคันนี้ผมบอกดำดุมาก นะฮะ สภาพนี้สวยกิ๊บนะฮะ พามาดูครับ ไฟสูงนะฮะ ติดครบนะครับ นะฮะ ระบบไฟสวยมาก ดีมากครับผม คันนี้ สวยจริงๆนะฮะ ผมขอดับเครื่องก่อนนะครับ อยู่ในเขตชุมชนนะฮะ คันนี้นะ รถนะครับ มือเดียวออกห้างนะฮะ สมุดคู่มือ book service กุญแจสองดอก เอกสารพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ สภาพสวยๆกริบๆอย่างนี้ ใหม่มันออกห้างนะฮะ ผมคันนี้นะ คันนี้ ซี เอฟ นะครับ จดปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้นะ สองพันยี่สิบ แท้ๆนะครับ ผมคันนี้นะ ผมเปิดราคานะครับ อยู่ที่นะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ใครหาอยู่เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ สนใจนะฮะ ติดต่อได้ที่นะครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า สาม สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะครับผม นะฮะ วันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ